แผ่นดินก็จะหมดปัญหา
นี่นี่คือ
ครับ
ซึ่งเราพูดอยู่เสมอว่า
ล้างบางการเมืองไทยป่ะ
ใช่ นักการเมืองคือปัญหาชาติมันจะเห็น
ครับ
อ่า
ปัญหานี้จะหมดสิ้นไปด้วยด้วยเรื่องนี้
ครับ
อ่า
งั้นการที่ครับ
เพราะฉะนั้น มันยังเหลือฝ่ายค้านอยู่อีกนะ
อ่า
ครับ
วันนั้นผมไปบรรยาย เรื่องนี้ที่แนวหน้าฟอรัมนะครับ
นั่น กำลังจะถามท่านเรื่องนี้ <laughs> ครับ
ก็พอดี ท่านรัฐมนตรีพิสิทธิ์ ลี้อาธรรมท่านพูด
ครับ
นอกรอบนะครับ
ครับ
บอกรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นคนที่สร้างต้นแบบ
อืม
ที่ทำแบบนี้ขึ้น
เนี่ยครับ
ทั้งที่กฎหมายเนี่ยเขียนไว้แล้วทำไม่ได้
ครับ
ซึ่งคนในพรรคประชาธิปัตย์ที่ไปร่วมด้วยบอกว่าตอนนั้นไม่ได้ดูรัฐธรรมนูญเขียนไว้คิดว่ามีแต่กฎหมายงบประมาณกฎหมายเงินคงคลัง
เออ
ครับ
ซึ่งสามารถออกกฎหมายในภายหลังมาแก้ไขเสียก็ได้ ไม่ได้มีใครคำนึงหรือนึกถึงว่ามีรัฐธรรมนูญลงยันกำกับไอ้พวกผีเปรตไม่ให้มาปล้นเงินแผ่นดิน
ครับ
อืม
ก็เลยทำเป็นตัวอย่างไว้ นั่นคือโครงการเงินกู้ ไทยเข้มแข็ง
ไทยเข้มแข็งสี่แสน
แต่
ที่กู้มาแล้วก็ไปใช้เลยสี่แสนล้าน
ล้าน ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีการผมหวังว่าสถาบันสหวัฒน์จะยื่นหรือไม่ยื่นครับ
<laughs> นี่กำลังจะถามว่า
จะเออยื่นยื่นครับยื่นยื่นเนี่ย
จะยื่นกันครับ
คือคือตอนนี้ยื่นไปสองฉบับ
เดี๋ยว
นะก็คือกล่าวหารัฐบาลนี้ทั้งหมดใช่ไหม
ครับเงินกู้ ครับ ใช่ครับ
ครับ
มันถ้าอีกฉบับหนึ่งไอ้สามแสนห้าหมื่นล้านด้วย
ครับ
มันก็จะได้หมดทั้งสภาเลย
อ่าฮะ หมดจะหมดจะ
ครับ
ผมว่ามันก็จะดีนะ
ครับ
มันอาจจะสอดคล้องกับปรากฏการณ์บนฟากฟ้า
อืม
ครับ
ที่ดาวหางสองดวงกำลังวิ่งเข้าหาดวงอาทิตย์คือวิ่งเข้าสู่จุดดับ
อืม
ครับ
อืม
มันจะสอดคล้องกับนางสงกรานต์องค์ใหม่ที่กำลังจะมานี่แหละ พระหัตถ์ซ้ายทรงจักรพระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล
เออ อือฮะ
ครับ
หรืออะไรสลับกันจำนี่นะครับแต่ลงจักรีก็แล้วกัน
อ่าฮะ
ครับ
อือฮะ
ซึ่งเป็นพระนามของพระบรมราชวงศ์จักรีนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
และเป็นเทพศาสตราวุธประจำพระองค์พระนารายณ์ที่ใช้ในการปราบพวกมารพวกเปรตพวกอสูรพวกยักษ์เนี่ย
อืม อืม
ราหูพระราหูที่มีฤทธิ์นะครับเพราะกินน้ำอมฤตใครฆ่าไม่ตายเนี่ย
ครับ
ต้องจากพระนารายณ์ตัวขาดสองท่อนเหลือแต่หัวมาก่อกรรมทำเข็ญมาหลอกให้คนโง่ไปทำพิธีบูชาราหูอยู่ได้จนกระทั่งทุกวันนี้
อืม
นี่ปปชนี่จะเป็นคนของพระนาง มโหธรเทวีไหมครับ
นี่แหละครับ
ซึ่งจะได้มีความกล้าหาญในการจัดการ
ถ้าทรงจักรทรงตรีมานี่ก็ก็จะใช่แหละครับ
ครับ ครับ
ผมไม่ได้ดูตราปปชว่ามีจักรีหรือจักรีหรือเปล่า
เออ
ครับ
เออ
ซึ่งถือว่าตามประเด็นกฎหมาย ถ้าเป็น เป็นในข้อเท็จจริงนี้ว่าการกู้ไม่เข้าระบบงบประมาณ แล้วก็ไปขัดต่อมาตรา หนึ่งหกเก้า เนี่ย
อืม
คืออย่างนี้อาจารย์ได้เลย
ครับ
อ่าฮะ
ไอ้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกเก้าเนี่ยที่เขียนไว้นี่นะครับ
ครับ ครับ
มันเป็นทั้งบัญญัติวิธี ในการตรากฎหมาย
ครับ
อืม
และก็เป็นวิธีใช้เงิน แผ่นดินที่กฎหมายคุ้มครองป้องกันไว้เนี่ย
ครับ ครับ
ในบัญญัติวิธีทางกฎหมาย รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้แล้วว่าการรายได้แผ่นดินจะเอาไปใช้ได้ก็แต่โดยที่อนุญาตไว้ในกฎหมายงบประมาณ กฎหมายวิธีการงบประมาณกฎหมายเงินคงคลังและกฎหมายว่าโดยการโอนเงินงบประมาณเพราะคุณจะไปเขียนกฎหมายบัญญัติวิธีการใช้เงินแผ่นดินเป็นอย่างอื่นไม่ได้
ครับ
อืม
นี่พูดถึงว่าบัญญัติวิธีนะ
อืม
ที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้เนี่ยในความหมายที่หนึ่ง ในความหมายที่สองก็คือบัญญัติวิธีการใช้เงินแผ่นดิน นั่นหมายความเมื่อมีเงินมาแล้วเนี่ย
ครับ
อันแรกนี่เป็นวิธีการเขียนกฎหมาย
อืม
อันที่สองเมื่อได้เงินมาแล้วเนี่ยต่อให้คุณเขียนกฎหมาย ซึ่งก็เป็นโมฆะแน่นอน
ครับ
เมื่อมีเงินกู้มาแล้วเนี่ยคุณจะเอาไปใช้ได้ก็แต่โดยกฎหมายงบประมาณเท่านั้นคุณจะเขียนกฎหมายยังไงก็ตามเนี่ยคุณไม่สามารถทำได้
อืม
คุณต้องเอาไปใช้ได้ก็แต่โดยกฎหมายงบประมาณ
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลอภิสิทธิ์ รัฐบาลยิ่งลักษณ์และสวสสทั้งหลายที่ร่วมลงมติเนี่ย
อืม
ถึงเวลาต้องกลับบ้าน
อืม
อาจจะบ้านเมืองอาจจะสะอาดเพราะเรื่องนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
ครับ คือได้ฟังท่านอาจารย์ไพศาลเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหกเก้าเนี่ยหลายคนก็กลับไปตรวจสอบกฎหมายดู
<laughs> เออ
ครับ
แล้วมันก็เป็นจริงตามนั้น
วันนี้
ครับ
ครับ
กรรมาธิการการคลังของวุฒิสภาประชุม
ครับ ครับ
มีคนโทรมาคือผมเนี่ยมันมันแปลกหรือเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้นะ
อืม
มันมีคนส่งข่าวเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรต่อมีอะไรหมดเลย
เป็นคุณเป็นคุณกับบ้านเมือง ครับ
แม้กระทั่งปากใต้ก็มีคนส่งข่าวไม่หยุดแหละ
ครับ
เออ
มันเลยจริงมั่งโกหกมั่งบางทีเรื่องไหนมัน
ก็
ไม่จริงมั่งไม่ไม่แน่ชัดผมก็บอกว่านี่เป็นข่าวลืออยู่นะ
ครับ
วันนี้กรรมาธิการการคลังของวุฒิสภาประชุม
ครับ
ได้เชิญมือฉมังฉมังทั้งนั้นไปให้ความเห็นต่อคณะกรรมาธิการระดับรัฐมนตรีคลัง มาแล้วทั้งนั้นระดับอาจารย์ใหญ่ทางกฎหมายมหาชนด้วยซ้ำไปบางบางท่านนี่นะครับ
ครับ ครับ
ทุกเสียงที่กรรมาธิการเชิญไปชี้แจงให้ถ้อยคำล้วนยืนยันว่าการเอาเงินแผ่นดินไปใช้แล้วเขียนกฎหมายให้เป็นอย่างอื่นนอกจากที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเนี่ยผิดกฎหมายทั้งนั้น
ครับ
และเมื่อได้เงินมาแล้วเอาไปใช้โดยไม่ทำเป็นกฎหมายงบประมาณก็ผิดกฎหมายทั้งนั้น
ครับ
ก็ตรงตามตามที่ผมพูดไปเนี่ย
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในกรรมาธิการการคลังของวุฒิสภาก็เห็นไปทางเดียวกับเรา
ครับ
ในวงการทางกฎหมายเห็นเป็นอย่างเดียวกันหมดแล้วนะ
อืม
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 วันนี้ไอ้พวกก่อกรรมทำเข็นกับบ้านเมืองกำลังปวดหัวเรื่องนี้
ครับ
กำลังคิดหาทางวิ่งเต้นปปชให้เก็บเรื่องไว้อีกสักห้าปีค่อยมายิบพิจารณา
ครับ
เออ
ซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงเลิก
เออใช่
ครับ อืม
เราไม่เห็นหรือ
อ่าฮะ
คดีที่คุณทักษิณอนุมัติเรื่องจ้างรปภสุวรรณภูมิ
อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะ
วันนี้กี่ปีแล้วอาจารย์อาจารย์สู้มา
ใช่ใช่ใช่
ยังเรื่องมาถึงวันนี้
กี่ปีแล้ว
ใช่ใช่
ครับใช่ครับ
จะสิบปีอยู่แล้วเพิ่งปปชเพิ่งจะพิจารณาเนี่ย
ใช่ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เนี่ยอาจจะสักสิบปีข้างหน้าหรือเปล่าไม่รู้
อืม เออ ครับ
ครับ
อันนี้
ผมก็หวังภาวนาให้พระสยามเทวาธิราช
ดี
และความศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองเนี่ย
อ่า ค่ะ
ดลจิตดลใจของคนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ในปปชเนี่ยได้หยิบเรื่องนี้เข้ามาทำ
ค่ะ
เพราะเรื่องที่กองอยู่ในปปชสองหมื่นกว่าเรื่องนี่นะครับไม่มีเรื่องไหนยิ่งใหญ่สำคัญกว่าไอ้สองล้านล้านบาท บวกสามแสนห้าหมื่นล้านบาทและที่จะบวกมา
แล้วเดี๋ยวจะบวกอีกสี่แสน
อีกสี่แสนล้านบาทเนี่ยไอ้นักการเมืองมันทำทั้งนั้น
อ่า
นี่ไม่รวมความฉิบหายอย่างอื่นนะ
อ่า
นี่ความฉิบหายที่เกิดขึ้นจากการกู้มาใช้เลยทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
แต่นี่มีเวลาอีกห้านาที
ผม เออผมขออนุญาต
เพราะว่าโดนพาดพิงด้วยครับ
เออ
<laughs> ว่า
<laughs> ไม่ไม่
ว่าเมื่อตอนนี้มันหมดข้อสงสัยว่ามาตราหนึ่งหกเก้าเนี่ยมันชัดเจนว่าทุกอย่างที่ได้มาต้องเป็นเงินที่เข้ากระบวนการวิธีงานงบประมาณ
ใช่ครับ
เมื่อยื่นไปสองฉบับ อีกฉบับหนึ่งที่เกี่ยวกับการกู้สี่แสนล้านของไทยเข้มแข็งเนี่ย อาจารย์จะทำยังไง
เออก็เดี๋ยวคงจะต้องเดินหน้าเอ่อยื่นเหมือนกับที่เราทำก็อย่างที่เรียนนะฮะประเด็นผมคล้ายๆกับของพี่ไพศาลก็คือวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งวันนี้ต่อสู้กับนักการเมืองทั้งระบบ
ครับ ครับ
ระบบการเมืองเนี่ยมันเน่าหนอนฟอนเฟสเหลือเกินไม่มีทางอื่นนะครับนอกจากว่าจะต้องล้างบางการเมือง
ครับ
นะครับไอ้ที่มายื่นเรื่องสองล้านล้านหรือ สามแสนห้าหมื่น ล้านไม่ได้คิดจะมาเป็นปรปักษ์กับกับเพื่อไทยเพราะจริงๆแล้วเดี๋ยวอีกสัปดาห์หนึ่งเราก็จะยื่น สี่แสนล้านเหมือนกัน
ใครเข้มแข็ง
นะครับ คือถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดและมันผิดทั้งหมดนะครับอันนี้เราก็ทำสำหรับประเด็นผมเนี่ยผมไม่ไม่ไม่เคยมีความแคลงคลางแคลงใจเลยว่าเรื่องนี้ผิดกฎหมายแน่ๆ
ครับ ครับ
นะฮะแต่ผมคิดว่าแม้แต่ผมไม่ใช่ซึ่งไม่ใช่คนที่เป็นนักกฎหมายเหมือนกับพี่ไพศาลแต่ผมโดยตรรกะเนี่ยผมก็คิดว่ามันผิดอยู่แล้ว
ครับ
อาจารย์รู้ไหมวัน
ครับ
นะฮะ
นี้ผมต้องแก้ต่างให้อาจารย์
เลยค่ะ ค่ะ
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านเป็นพรรคนิยมเป็นพวกนิยมพรรคประชาธิปัตย์กำลังโทรมาบอกว่า
อืม
อ๋อ
พวกนายวุฒิพงศ์กับพวกไอ้สถาบันสถาบันบ้าหรือเปล่าเนี่ยมันจะล้างหมดทั้งสภาเลยเนี่ย กับฝ่ายค้านเนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้านอยู่ดีก็ไม่มีเหลือเลยเหรอ
เออ
ครับ
ผมบอกไม่รู้แหละต้องไปถามดรวุฒิพงศ์เองก็แล้วกันแต่
ใช่ ใช่
<laughs>
ผมเชื่อว่าที่เขาทำเนี่ยไม่ผิดหรอก
อันนี้ผมผมอยากจะขอสักนาทีสองนาทีได้ไหมครับ
ก็คือสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เกมการเมืองแต่ว่าเป็นเรื่องการทำหน้าที่ที่ว่าผิดก็ผิดถูกก็ถูก
เออ เออ ครับอันอันนี้เป็นการต่อสู้ทางการเมืองของเราและเราเชื่อว่าวันนี้ปัญหา
ครับ ครับ
ของประชาชนมันมาจากเรื่องระบบการเมืองและมาจากทั้งสองขั้วและสองข้าง
ครับ
วันนี้ผมอยากจะขออนุญาตใช้สักนาทีสองนาที
ครับ เชิญเลยครับ
ตอบตอบคุณทักษิณนะฮะอันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งอาจจะไม่เหมือนพี่ไพศาลทั้งหมดแต่จะจะเห็นภาพอันที่หนึ่งไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่บอกว่าการถ่วงความเจริญเพราะเราไม่รู้เรื่องไม่ไม่ไม่ประสีภาษาอันนี้ขออนุญาตโม้สักนิดนะฮะผมวิศวกรนะครับ
ครับ เล่นเกมคุณทักษิณอีก
ผมก็ผมจบ เอ็ม ไอ ทีนะครับวิศวกรรมปริญญาตรีปริญญาโทผมจบ
<laughs> ครับ
ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมผู้ฟังที่คุ้นเรื่องวิศวะก็คงจะทราบเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้เราเข้าอกเข้าใจ แต่ที่ผมเป็นมากกว่าวิศวกร ก็คือว่าผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วย
ครับ
นะครับวันนี้มันไม่ใช่แค่ไอ้การสร้างถนนสร้างรางรถไฟหรือว่าการบริหารรางรถไฟเท่านั้นแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการจัดความสำคัญมันมีเรื่องเร่งด่วนกว่านี้
ครับ
คนไทยอีกหลายสิบล้านคนตัวเล็กตัวน้อยไม่มีเงินจะกินไม่หาเช้ากินค่ำไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินไม่มีทุกที่ซุกหัวนอนมันมีปัญหาอีกมากมายคุณมาใช้อะไรไอ้สองล้านล้านตรงนี้
ครับ
เหมือนกับไอ้รถคันแรก ไอ้หนึ่งแสนบาทแล้วออกมาเท่าไหร่นะครับล้าน หนึ่งจุดสาม ล้านคันเนี่ย
หนึ่งจุดสองจุดสาม
เออ
ครับ
เออไปไปมามาเนี่ยไอ้เงินเงินเกิดเป็นเป็นแสนล้านเนี่ยคุณเอาไปใช้ปูยี่ปูยำกับอะไรสักอย่างซึ่งมันไม่ใช่ความเร่งด่วนของสังคมนะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นนักนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยต้องดูด้วยไม่ใช่เรื่องวิศวกรรมอย่างเดียว
ครับ ครับ
อันที่สามผมเป็นนักธุรกิจการเงิน แม้แต่ในเรื่องนี้คิดว่าน่าทำหรือไม่น่าทำมันก็ยังมีวิธีทำต่างๆมันไม่จำเป็นต้องเอ่อเดินหน้ากู้เงินแต่พืชแต่พือ
ครับ ครับ
อย่างที่พี่ไพศาลได้พูดถึงมันมีทางอื่นแล้วทำไมคุณไม่ทำล่ะ
ครับ
ในเมื่อคุณสามารถที่จะ ได้รายได้แบบนั้นแต่ว่าไม่ต้อง เอ่อ ไปมีหนี้สิน อีลุงตุงนางกันอีกห้าสิบปี
ครับ
มากกว่านั้นผมคิดว่าผมเป็นนักรัฐศาสตร์เพราะผมดูไอ้โจทย์นี้แล้วเนี่ยตีได้สตพอยู่อันเดียวเท่านั้น
ครับ
มันคือการเปิดพื้นที่ทำมาหากินสำหรับนักการเมืองอันนี้คือการสร้างหัวคิว ทางการเมือง หลายแสนล้าน
ครับ
ซึ่งท้ายสุดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณล้มไปประชาธิปัตย์ขึ้นมามันก็ฟาดต่อสวาปามต่อพนันได้ <laughs> เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ซัดกับแค่แค่พรรคเพื่อไทยอันนี้ซัดกับนักการเมืองทั้งหมด วันนี้มีความพยายามมากเหลือเกินที่จะหลีกเลี่ยงงบระบบงบประมาณอย่างที่พี่ไพศาลพูดผมขออนุญาตยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง วันนี้เขาจะแก้พรบกองสลาก
ครับ
สลากกินแบ่งเนี่ยพอเราได้เงินปั๊บไอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะต้องไปเป็นรางวัลอีกยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็เป็นค่าขายนะครับยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนำส่งรัฐพออาจารย์ได้เลิกได้ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ที่
ซึ่งก็เป็นเงินหลายหมื่นล้านนะครับต่อปี
ครับ
ขนเข็นเข้าไปสู่รัฐมันก็ไปติดประเด็นที่พี่ไพศาลล็อกไว้ก็คือมันต้องไปผ่านไอ้กระบวนการงบประมาณแผ่นดินเดี๋ยวก็โอ้มาสภาพัฒน์ก็ดูสำนักงบประมาณก็ดูหน่วยงานก็ดูปวดหัวตาย
งบประมาณเป็นรายได้ของแผ่นดินครับ ครับ ครับ
วันนี้บอกว่าเขาแก้กฎหมายเขาบอกว่าเออไอ้ลอตเตอรี่ไอ้แบบไอ้ใบใบที่เราเห็นเนี่ยโอเค
ครับ
ก็ยังเหมือนเดิมวันนี้จะขอเปลี่ยนเออลอตโต้มีไอ้สลากขูดไอ้สลากบอลไอ้ไอ้พนันบอล
ออนไลน์
เงินมันจะใหญ่กว่าลอตเตอรี่อันนี้อีกหลายเท่าตัว และอะไรรู้ไหมครับที่น่ารัก
<laughs> ครับ
หนึ่ง ไอ้ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้เนี่ยเอา เข้ากองทุน
ไปใช้ได้เลย
และเอาไปใช้ได้เลยใครเป็นคนตัดสิน
มาแนวเดียว เอ่อ
ไอ้ก็แค่ไอ้คณะกรรมการกองสลากกับไอ้ไอ้คณะกรรมการกองทุนแล้วใครเป็นคนตั้งล่ะ
ผู้อำนวยการ ครับ นักการเมือง
มันก็คือนักการเมือง
ครับ
มันอยู่มีคนอยู่ประมาณเอ่อเก้าคนสิบเอ็ดคน
ครับ
อันนี้คือความพยายามที่จะเอาเงินเป็นแสนแสนล้าน ไปตั้งงบประมาณอันนี้เป็นเหมือนกับ สำนักงบประมาณแห่งที่สอง โดยไม่ต้องมีกระบวนการของงบประมาณไม่ต้องมีกระบวนการตรวจสอบ
ครับ
ผมถึงบอกว่าไอ้นี่มันเหมือนกับร้อยเนื้อแต่จริงๆมันทำนองเดียวกัน
ครับ
ไอ้นี่ก็คือการปล้นวิธีการปล้นดีที่สุดก็คือพาให้มันไปไกลหูไกลตาคนด้วยการออกพรก กู้เงิน
ครับ
พิเศษไม่ต้องไปผ่านกระบวนการงบประมาณออกพรบพิเศษหรือไอ้ที่ทำที่ที่ที่สลากกินแบ่งเนี่ยเหมือนกันเนี้ยเพราะว่าพอเข้าไปอยู่ในกองทุนเสร็จปั๊บ อาจารย์ได้ได้เลิกคุมประธานแล้วก็แจกเงินในพวกนี้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ก็เด็กทั้งนั้นแหละขออภัยถ้าใช้ศัพท์แรงๆก็สุนัขรับใช้อ่ะ
อ่าตั้งบอร์ดอ่าตั้งบอร์ดเองครับ ครับ
ของนักการเมืองเพราะฉะนั้นอันนี้ครับถ้าให้ผมฟันตรงๆคุณทักษิณ
ครับ
นี่คือสิ่งที่คุณทำและไม่ใช่ไม่ใช่ทำที่เดียวทำทุกๆที่เพื่อที่จะ
ครับ ครับ
หาหัวคิวทางการเมือง และเพื่อที่จะมาทำการยึดประเทศไทย เพราะฉะนั้นพวกเราก็
ไม่ได้ไม่ได้ขัดขวาง
ขอบพระคุณที่อาจารย์และสถาบันศาสวรรษอันนี้รับไม่ได้และเราจะต้องสู้กันจนกระทั่งแตกหักครับ
ครับก็คือยืนยันว่าไม่ได้ขัดขวางการพัฒนา แต่เรากำลังต่อต้านการโกงชาติการปล้น
การ โกงชาติ
ใช่ครับ
แผ่นดิน นะครับขอบคุณอาจารย์ไพศาลครับ
ที่สิ้นชาติแน่นอนสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ ครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับมีเวลาเราอยากจะคุยเรื่องนี้ต่อนะครับแต่เนื่องจากว่าเราต้องถ่ายทอดสดที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ในการเดินทางไกลนะครับท่านจะเห็นว่าในการทำหน้าที่ของพี่น้องประชาชน มีบทบาทภาระหน้าที่จำนวนมากซึ่งวันนี้สังคมไทยกำลังถูกฉีดยาชาให้งงไปหมดทั้งประเทศแต่วันนี้มีคนไทยจำนวนหนึ่งไม่ยอมจำนนและช่วยกันทำหน้าที่โดยแบ่งภารกิจกันและวันนี้สถาบันศาสวรรษก็เป็นตัวแทนของภาคประชาสังคมที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินโดยเฉพาะการโกงชาติและการปล้นแผ่นดินวันนี้เวลาหมดนะครับยังไงจะขอส่งเวทีนี้ไปที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์และผมท่านอาจารย์ไพศาลท่านอาจารย์วุฒิพงศ์ต้องลาไปก่อนนะครับคงจะมีโอกาสพบกันใหม่และคุยเรื่องเหล่านี้ต่อไปนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ